ตอนนี้เราก็เดินต่อเข้ามา จาก ที่ข้างศาลเจ้า เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเฮียซ้งกาดหลวง เป็นเจ้าดั้งเดิม ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่น้ำใส ก็เลี้ยวซ้ายมาหน่อยหนึ่งนะเจ้า ก็จะเจอ ร้านเฮียซ้ง จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเฮียซ้งกาดหลวงเจ้า ดูป้ายหน้าร้านเพิ่นบอกว่า ตั้งแต่หนึ่งเก้าสามห้าน่าจะเป็นปีพศที่เพิ่นเริ่มขาย ถ้ามาอ่านก็แปดสิบปีมาแล้วเจ้า ไปกินกันเลยก๋วยเตี๋ยว นี่รายการอาหารเจ้า มีก๋วยเตี๋ยวราคาก็ยังธรรมดาสามสิบ บรรยากาศบรรยากาศภายในร้าน สั่งชามะนาวมาแก้วหนึ่งกับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเส้นใหญ่ หมูนะเจ้า รายการอาหารเมนูอาหารรายการเครื่องดื่ม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ที่อยู่มา เมินที่สุดเจ้า แล้วก็ ลำที่สุดตัว ก็ได้มากาดหลวงก็ลองมา กินก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียซ้งกันนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใสร้านเฮียซ้งเจ้า นี่เป็นรายการอาหารที่สั่งเจ้า ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลูกชิ้นหมู กับชามะนาว เป็นเครื่องปรุง ที่อยู่บนโต๊ะ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเจ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาจ่ายสตังค์ รวมสองอย่างนี้ ก็ ห้าสิบสองบาทเจ้า